พยัคฆราชซอน เล็บ ภาคสองเล่มที่เจ็ดตอนหินปูนรำพัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วจริงๆ ไส้เอ๋อเจียเจียพี่สาวท่านเก่งกล้าสามารถจริงๆกลับหลอกมันออกมาเป็นผลสำเร็จ ซือหยางหมอบซุ่มในพงหญ้า มองดูเงาร่างที่เดินมาแต่ไกล กล่าวด้วยความลิงโลดยินดี ถึงแม้ตัวเองอายุมากกว่าถังไส้เอ๋อหนึ่งปียังคงเรียกนางเป็นเจียเจียพี่สาว ถังไส้เอ๋อกล่าวด้วยความกระหยิ่มว่า คิดหลอกเด็กโง่งมเช่นนี้ง่ายดายยิ่งแต่ว่า นางกล่าวด้วยความเป็นห่วงอยู่บ้างว่าพวกเราจัดการกับมันเช่นนี้มันใช่ฟ้องร้องต่อกัวกงหรือไม่ข้าพเจ้ากลัวว่า ซื่อหยางยกมือบอกแล้วกล่าวว่า ไส้เอ๋อเจียเจียมิต้องกลัวท่านพ่อแม้ถลึงตาดุร้าย แท้จริงแล้วจิตใจอ่อนโยนปกติท่านแม่คิดตีพวกเราพวกเราจะวิ่งไปหาท่านพ่อท่านพ่อจะปกป้องพวกเราเอง อย่าได้เห็นว่าค่ำวันนั้นท่านพ่อดุว่าพวกเราความจริงยังไม่อาจหักใจตีพวกเราจริงๆถังไส้เอ๋อเชิดปากน้อยๆแล้วกล่าวว่าพวกท่านเป็นบุตรีของเขาข้าพเจ้าจึงมิใช่ซื่อหยางกล่าวว่าอย่างนั้นยิ่งไม่อาจสั่งสอนท่าน ท่านพ่อเรียกท่านแม่ของท่านเป็นเศร้าหูหยินไหนเลยข่มเหงท่านได้เจียเจียอันประเสริฐท่านช่วยระบายแค้นให้กับข้าพเจ้าวันหน้ามีอันใดน่ารับประทานจะแบ่งให้กับท่านครึ่งหนึ่งท่านเป็นต้าเจียพี่สาวใหญ่ของพวกเรามิอาจไม่ถือคุณธรรมพอเอ่ยถึงคุณธรรมถังไส้เอ๋อก็ยืดอกขึ้นมา รับปากคำหนึ่งหันไปทาง ซือหวีกับซือฉีสั่งว่า อย่าได้ส่งเสียง หากว่ามันตื่นตัวจะเอาผิดพวกท่านเด็กหญิงทั้งสองผงกศีรษะรับดวงตาทอแววลิงโลดยินดีเมื่อสองวันก่อนหลังจากเกิดเรื่องเสี่ยสินบอกต่อเหล่าภรรยาว่าหวีเหยินพ่อลูกมาเป็นแขกไหนเลยข่มเหงผู้อื่นได้ ควรควบคุมดูแลบุตรีให้ดีหลังจากนั้นต้าหูหยินฉีหมิงเอ๋ออบรมสั่งสอนเที่ยวหนึ่งพอกลับไปก็ถูกมารดาตัวเองตีก้นลงโทษสร้างความคุมแค้นแก่เด็กหญิงทั้งสี่ จดบัญชีรายนี้ที่อุยเชียน ดังนั้นพวกนางร้องขอให้ถังไส้เอ๋อจัดการกับมันสักคราครั้นแล้วทั้งหมดพากันมายังที่นี้ตึกหลังของตระกูลหยางยังมีพื้นที่ว่างไม่ได้พัฒนาบนพื้นขุดหลุมใหญ่แห่งหนึ่งใช้ผสมหินปูนสำหรับปลูกสร้างหอเก๋งผนังกำแพง ภายในมีหินปูนลึกถึงข้อเท้าหลังจากฝนตกผ่านหลายเที่ยวก็ขังน้ำชั้นหนึ่งดังนั้นเด็กหญิงทั้งหลายทำการปิดหลุมปูกิ่งไม้หญ้าแห้งเอาไว้หากว่านี่เป็นฝีมือของเด็กหญิงทั้งสี่ผู้คนมองปราดเดียวก็ดูออกว่าเป็นหลุมพรางแต่เมื่อเป็นฝีมือของถังไส้เอ๋อต่อให้เป็นเสี่ยสินยังไม่พบเห็นความผิดปกติอุยเชียนได้รับกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนข้อความว่าคิดฟ้องร้องต่อท่านพ่อ ท่านก็เป็นคนต่ำช้า หากว่าเก่งกล้าก็มาถกเหตุผลที่ตึกหลังผู้ใดสู้แพ้ฟ้องร้องขึ้นไปผู้นั้นเป็นลูกสุนัขข้อความเป็นถังไส้เอ๋อคิดขึ้นมาให้ซือหยางเป็นคนเขียนถังไส้เอ๋อดูออกว่าอุยเชียนมีนิสัยถือดี หากท่านกล่าวเป็นอื่นมันอาจไม่สนใจหากบอกว่ามันเป็นคนต่ำช้ามันต้องมาถกเหตุผลกับท่านปรากฏว่าอุยเชียนรุดมาจริงๆดังนั้นมันเหยียบเท้าข้างหนึ่งใส่อากาศธาตุร่วงพลัดตกลงในหลุมหินปูน เด็กหญิงทั้งหลายหัวร่อฮ่าฮ่าวิ่งมาถึงข้างหลุมหินปูนหินปูนพอแช่น้ำ ก็ไม่บาดทำร้ายผิวกายเนื่องเพราะข้างล่างนั้นเป็นชั้นหินปูนจึงอ่อนร่วนอยู่บ้าง หวีเชียนกลับไม่สะดุดล้มบาดเจ็บแต่ว่าศีรษะใบหน้ารวมทั้งเสื้อผ้าถูกหินปูนย้อมเป็นสีขาวพอยกมือปาดเช็ดคราบน้ำบนใบหน้าใบหน้าน้อยๆพลอยแปดเปื้อนสีขาวชั้นหนึ่งเด็กหญิงทั้งห้ามองดูหน้าตาที่มอมแมมของมันพากันหัวร่องอหายหวีเชียนค่อยทราบว่าหลงกล มันยืนอยู่ในหลุมไม่ร่ำร้องด่าทอเด็กหญิงทั้งหลาย หากเชิดหน้าขึ้นเอื้อนเป็นบทกวีว่า พันหมื่นขุดเจาะจากภูเขาลึก เผชิญอัคคีเห็นเป็นธรรมดา ร่างแหลกลานผุยผงมิหวาดผวา รักษาความผุดพองคู่โลกล่า ซือหยางกับซื่อศิลแม้ซุกสนแต่ตระกูลหยางเชิญครูบาอาจารย์มาสอนหนังสือให้ตั้งแต่เล็ก เห็นมันพอเอ่ยปากก็เอื้อนเป็นวลีถ้อยคำเต็มไปด้วยความ องอาจหาญกล้า กลับลืมหัวร่อเยาะมันหากว่าเสี่ยสินอยู่ที่นี้ยังเกิดความตื่นตระหนกยิ่งกว่า มันเมื่อเยาว์วัย เคยท่องบทกวีสือฮุยอินหินปูนรำพันของอุยเชียนหารู้ไม่ว่าบทกวีนี้เกิดขึ้นในหลุมหินปูนในบ้านของตน ด้านไพร่พลมีปัญหาอยู่บ้างชี้จิงชางอยู่ในตำหนักจิงชางกล่าวอย่างเคร่งขรึมจริงจังออกมาหลายวันนี้ในที่ประชุมหารือถึงแต่สงครามที่ใกล้จะปะทุขึ้นที่แดนซีอุยดินแดนตะวันตกแม้แต่ขุนนางเชื้อพระวงศ์ที่ปกติไม่เข้าประชุมยังล่วงรู้เรื่องนี้หยงเล่อฮ่องเต้แม้รับสั่งดูแคลนเทียมู่เอ๋อแท้จริงไม่ชะล่าพระทัยหากเตรียมการรับมืออย่างแข็งขันฉีจิงช้างกล่าวว่าไพร่พลประจำการเลี่ยงเป็นชาวทิเบตชาวฮวนชนเผ่าเชียงและชาวแมวในจำนวนนี้นับชาวมองโกกับชาวหุยจูมากที่สุดไม่เพียงแต่ในกองทัพแม้แต่ชาวบ้านท้องถิ่นชนเผ่าทั้งสองนี้ก็มีจำนวนมากที่สุดเถี่ยมู่เอ๋อยังชูธงชาวมองโกและนับถือศาสนาอีซือหลันเจี้ยวจึงมีส่วนโน้มน้าวจิตใจไพร่พลและชาวบ้านอย่างสูงเอ่ยถึงตอนนี้ต้องฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทเมื่อเป็นเช่นนี้อย่าว่าแต่คาดหวังในพวกมันนั้นสู้รบอย่างองอาจต่อให้สู้รบอย่างเกียจคร้านยังดีอยู่แต่ว่าไพร่พลส่วนใหญ่เห็นทัพใหญ่ของเถี่ยมู่เอ๋อประชิดติดตัวเมืองก็หันไปเข้าร่วมกับพวกมันถึงแม้ด่านเจียอุยกวนมั่นคงแข็งแรงแต่ภายในต้องพึ่งพาทหารเฝ้ารักษาเกรงว่ายากจะรักษาไว้ได้อย่าว่าแต่มีข่าวมาว่าไส้ศึกของเถี่ยมู่เอ๋ออาศัยช่องทางลับปะปนเข้ามาเริ่มยุแย่ผู้คนเอาใจออกห่างยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งอย่างเคร่งเครียดว่า ให้ขุนนางอุ้ยซื่อเดินทางไปยังการเลี่ยง กวดขันวินัยทหารกำชับซ่งเฉิงเพิ่มการควบคุมผู้ใดไม่น่าไว้วางใจก็ย้ายออกจากด่านรักษาการถึงแม้รับสั่งเช่นนั้นแต่ก็ทรงทราบว่าในภาคปฏิบัติยากลำบาก ฐานที่มั่นละแวกการเลี่ยงดัดแปลงมาจากชนเผ่าที่เข้าร่วมในกองทัพชาวฮั่นส่วนใหญ่รับสมัครจากผู้คนท้องถิ่นชาวฮั่นท้องถิ่นส่วนใหญ่นับถือศาสนาอีซือหลันเจี้ยวอย่าว่าแต่ชนกลุ่มน้อยแล้วแม้แต่ชาวฮั่นที่นับถือศาสนาอีซือหลันเจี้ยวเมื่อถึงเวลายังไม่แน่ใจว่าจะรักษาความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวไว้ได้ดังนั้นหยงเล่อฮ่องเต้ทอดพระเนตรภาพแผนที่ขนาดใหญ่นั้นตรัสถามว่าหากว่าการเลี่ยงรักษาไว้ไม่ได้พวกเรามีสถานที่ใดใช้สู้รบแตกหักเฉียจิงชางกล่าวว่าเฉินหารือกับกรมกลาโหมและสำนักอูจวินตูตูฝูแล้วเห็นว่าหากไม่อาจรักษาพื้นที่การเลี่ยงไว้ทัพใหญ่ของเถี่ยมู่เอ๋อคงล่วงลึกเข้ามายึดครองซ่านซีการหนันกับหนิงเซี่ยแนวรับที่สองของพวกเราสามารถรวมพลที่เหอหนานสู้รบกับศัตรูผู้บุกรุกหากพวกเราได้ชัยก็จะฉกฉวยชัยชนะตีชิงพื้นที่กลับคืนขับไล่พวกมันออกไป หากว่าสู้แพ้ ฉีจิงชางสูดลมหายใจคำหนึ่ง ชี้มือไปที่แม่น้ำไหวเหอ กล่าวว่าเกรงว่าพวกเราต้องตั้งแนวรับเส้นที่สามอยู่ที่นี้ต่อสู้ชิงชัยใหม่ยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งว่าระแวกซ่านซีการซูชุมนุมไพร่พลอยู่สิบห้าหมื่นแยกย้ายประจำอยู่ตามป้อมค่ายต่างๆหากว่าเป็นฝ่ายตั้งรับคงถูกเทียมู่เออโอบล้อมไว้แยกย้ายกันโจมตีแตกพ่ายอีกประการในกองกำลังที่ซ่านซีการซูมีไพร่พลบางส่วนไม่น่าไว้วางใจหากเปิดด่านยอมจำนนต่อข้าศึกด่านรักษาการที่มีอยู่ก็ไม่อาจพึ่งพาได้พระองค์ประทับยืนขึ้นสาวพระบาทไปมาในตำหนักทรงตรึกตรองอยู่ครู่หนึ่งจึงตรัสว่าถ่ายทอดคำสั่งไปให้ย้ายกำลังพลที่ซ่านซีเสฉวนเหอหนานทั้งยี่สิบหมื่นมายังซ่านซีการซูให้กำลังที่ซ่านซีการซูอยู่เฝ้าป้อมค่ายส่วนกำลังพลที่ซ่านซีเสฉวนกับเหอหนานทั้งยี่สิบหมื่นตั้งทัพที่แนวหน้าเปิดศึกกับศัตรู ฉีจิงชางพอฟังต้องกล่าวอย่างตื่นตระหนกว่า ฝ่าบาท เช่นนี้เสี่ยงอันตรายไปแนวรับเส้นที่สองเมื่อว่างเปล่ายามใดที่ถูกศัตรูตีแตกผลสุดท้ายจะเลวร้ายสุดคาดคิด อีกประการหากย้ายกำลังพลที่ซ่านซีแขวนวาลาบังเกิดจิตคิดร้ายเกรงว่า ถึงแม้แคว้นวาลาส่งข่าวต่อพวกเราแต่ยากรับรองว่าจะไม่กลับกลอกคืนคำ ยงเล่อฮ่องเต้ ทรงลังเลขึ้นมาตรัสว่าใช่แล้วถึงแม้ว่าระหว่างเทียมู่เออกับต้าหมิงเราแคว้นวาลาเลือกอยู่ฝ่ายพวกเราแต่ก็มิอาจไม่ระวังป้องกันเมื่อเป็นเช่นนี้อย่าได้ขยับกำลังที่ซ่านซีข้าจะนำกำลังรักษานครหลวงไปสู้ศัตรูเองเฉียจิงชางตื่นตระหนกกว่าเดิมพร้อมกับข้อมูลที่ทยอยส่งมาข่าวคราวเกี่ยวกับจักรพรรดิเถี่ยมู่เอ๋อเพิ่มมากขึ้นเถี่ยมู่เอ๋อนั้นสร้างเกียรติประวัติการรบที่ตะวันตกเทียบเท่ากับเจงกิสข่านกลับชาติมาเกิดฮ่องเต้ไหนเลยออกศึกด้วยพระองค์เองได้หากใช้สอยแม่ทัพถึงแม้สู้แพ้ก็แพ้ต้าหมิงสามารถจัดกำลังต่อสู้ใหม่หากฮ่องเต้ออกศึกปราชัยกลับมาหรือประสบเพศภัยกระทั่งโอกาสพลิกฟื้นกลับคืนก็ไม่มีชี้จิงชางกับเหล่าแม่ทัพจึงรีบกล่าวทัดทานหยงเล่อฮ่องเต้ตรัสอย่างเด็ดเดี่ยวว่าการศึกครั้งนี้สู้รบที่รอบนอกไม่อาจชักนำสุนัขป่าเข้ามาทำร้ายแผ่นดินและราษฎรเราหากว่าผู้อื่นยันไว้ไม่ได้ข้าจะออกไปต้านศัตรูอยู่นอกอาณาจักรเองเฉียจิงชางหลั่งเหงื่อโทรมกายกล่าวว่าฝ่าบาทขุนนางจงปิงมณฑลการซูแม่ทัพผิงเชียงเจียงจวิน ซ่งเฉิงประจำการอยู่ที่การเลี่ยงเป็นเวลานานมีบารมีสะกดแดนซีอุ้ยเมื่อมีซ่งเหล่าเจียงจุนหมายถึงแม่ทัพผู้เฒ่าแซ่ซ่งอยู่เฝ้าแดนซีอุ้ยก็พอฝ่าบาทไม่อาจออกศึกเองเด็ดขาดยงเล่อฮ่องเต้ทอดถอนพระทัยตรัสว่า เฮ้ยซ่งเฉิงอายุสูงวัย สุขภาพไม่สู้ดี เคยทำหนังสือหลายครั้งขอลาออกจากตำแหน่งกลับสู่นครหลวง เนื่องจากข้าไม่มีแม่ทัพที่เหมาะสมอยู่เฝ้าแดนซีวี จึงไม่อนุญาตตามที่ร้องขอ โอ้ย หากให้มันนำกำลังออกรบ ข้าก็ไม่อาจไว้วางใจได้ กล่าวตามความสัตย์พระองค์ไม่มีผู้คนให้ใช้สอยจริงๆตอนแรกที่พระองค์ประกาศยุทธการสยบเพศภัย กลับมียอดขุนพลไม่น้อย แต่ตอนนี้จางอี้จูเหนิงหวังเจินเฉินเหิง ถันเอียนล้วนวายชนชิวฟุก็ประจำการที่เมืองเป่ยจิง คอยสะกดแขวนตาต้ากับวาลาไม่อาจลุกจากมา ส่วนแม่ทัพเช่นหลิวไฉเฉินกุยเจิ้งเหิงเมิ่งซั่งและฮั่วเจินก็มีแต่ความห้าวหาญดุดันนี่เป็นกำลังสายตรงของพระองค์ อย่างนั้นแม่ทัพที่ทยอยเข้าร่วมหลังยุทธการสยบเพศภัยเล่าไม่ว่าเป็นฉีฮุยจูหรือเกิงปิ่งหวนล้วนมีคุณสมบัติในการนำทัพฉีฮุยจูทั้งสามารถตั้งรับและสามารถรุกไล่ปัญหาอยู่ที่พระองค์ไม่กล้าใช้สอยคนผู้นี้หากมอบทัพใหญ่ให้ฉีฮุยจูมุ่งสู่แดนซีอุ้ยผู้ใดทราบว่ามันจะไม่ม้วนธงใหญ่เข็นฆ่ากลับมาเกิงปิ่งเหวินถนัดในการตั้งรับ หากให้ใช้เฝ้าแดนซีอุ้ย เถี่ยมู่เอ๋อต้องตีหักไม่สำเร็จ จนใจที่มันตายแล้ว ต่อให้มันยังมีชีวิตอยู่พระองค์ก็ไม่กล้าใช้สอยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีเซิ่งหยงที่ไม่เลวแต่ถูกฟ้องร้องกล่าวโทษชิงฆ่าตัวตายนอกจากนี้ในแม่ทัพรัชกาลก่อนเช่นผิงอันเหอฟุและกู้เฉิงล้วนเป็นยอดขุนพลปัญหาอยู่ที่คนเหล่านี้ถนัดในการรบแต่หากให้เป็นผู้บัญชาการทัพแต่หากให้เป็นผู้บัญชาการศึกระดมไพร่พลจัดสรรขุนพลเกรงว่ายากรับหน้าที่ได้ยงเล่อฮ่องเต้ไหนเลยไม่ทรงทราบถึงผลงานการนำทัพด้วยพระองค์เองแต่พระองค์มีความจำเป็นอย่างยิ่งยามนั้นมู่เอินเขย่งปลายเท้ามาถึงหน้าประตูคล้ายคิดเข้ามาแต่ก็ไม่กล้ายงเล่อฮ่องเต้รับสั่งถามว่ามีเรื่องใดมู่เอินรีบกล่าวว่าทูลฝ่าบาทฝูกัวกงขอเข้าเฝ้า เสี่ยสินก็ล่วงรู้ว่าหยงเล่อฮ่องเต้ไม่มียอดขุนพลให้ใช้สอย ในใจมันยังมีปัญหาคาใจประการหนึ่ง นั่นคือเถี่ยมู่เอ๋อกรีธาทัพบุกตะวันออกที่แท้สิ้นพระชนในระหว่างทางหรือไม่ หากว่าเป็นตอนแรกที่มันย้อนเวลากลับมายังราชวงศ์หมิงอาจแน่ใจได้แต่หลังจากผ่านเหตุการณ์มากมายพบว่าเรื่องราวเกิดความเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้ว เมื่อไม่มั่นใจก็ไม่กล้าเสี่ยงอันตราย หากว่าทางต้าหมิงไม่ทันเตรียมตัวเถี่ยมู่เอ๋อเข็นฆ่ามาถึงบริเวณซ่านซีการสู่ก็จะเป็นหายนะอันร้ายแรงแล้วแต่หากว่าทางต้าหมิงระดมไพร่พลจัดสรรขุนศึกวางแนวป้องกันซ่อมเสริมกำแพงเมืองตั้งทัพใหญ่ไว้คอยท่าสุดท้ายเถี่ยมู่เอ๋อสิ้นพระชนในระหว่างทางเพียงงานเตรียมการต้องสิ้นเปลืองเสบียงเงินทองมากมายอย่างนั้นคงเพิ่มภาระแก่ราษฎรอย่างมาก เสี่ยสินส่งคนไปตรวจสอบได้รับข้อมูลของทัพใหญ่เถี่ยมู่เอ๋อมากกว่าราชสำนักอีกแต่เกี่ยวกับพระสุขภาพของเถี่ยมู่เอ๋อหามีข่าวคราวที่แน่ชัดไม่เสี่ยสินทราบว่าข่าวเถี่ยมู่เอ๋อกรีธาทัพมุ่งตะวันออกเมื่อถูกส่งมาฮ่องเต้ย่อมต้องเตรียมการป้องกันครั้งก่อนมันขัดพระทัยหยงเล่อฮ่องเต้ไม่ยอมนำทัพบุกอันนำครั้งนี้หากมันไม่ออกปากหยงเล่อฮ่องเต้จะออกศึกด้วยพระองค์เองไม่ลดพระองค์ลงมาขอให้มันออกศึกหากช่วงชิงสิทธิ์ในการกำหนดมาอยู่ในมือก็จะลดความสูญเสียให้น้อยที่สุดเสี่ยสินคิดแบกภาระนี้เอาไว้ดังนั้นเสี่ยสินเดินทางมาขันอาสาเสี่ยสินทราบดีว่าหากปฏิบัติภารกิจนี้สำเร็จอย่างมากเพียงเพิ่มดิ้นเงินดิ้นทองลงบนแพรพัน แต่หากพบกับความล้มเหลวชื่อเสียงต้องย่อยยับอับปลาแต่มันยังคงเดินทางมาเพียงเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของต้าหมิง ได้รับการสนับสนุนจากราษฎรจำนวนมาก สมควรทำอะไรเพื่อราษฎรทั้งหลาย